คำด่าเนาะครับ คำด่าคันเป็นทางภาคกลางนี่ เชี่ย อย่างนี้เนาะครับ ที่ว่า โอ้ เชี่ยเอ้ย แม่งแขน้อยนะครับ เป็นคำด่าที่เจ็บปวดนะครับ คันบ้านเรานี่ หมา ในทางสัตว์เลี้ยงเป็นหมาเป็นหยังเนาะครับ ด่ากันเนาะ แต่คันเป็น อั่น เวียดนามนี่ คำด่าที่เจ็บปวดนี่เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งคือขี้คางคากครับ <laughs> เวียดนามนี่ด่ากันนี่ไผถูกด่าว่าเป็นขี้คางคากนี่คือสุดเจ็บปวดหลายว่าซั้น <laughs> เขาเอิ้นกันก๊อกนะครับ เวียดนาม ด่ากันก๊อก แปลว่าขี้คางคาก เออ ไผถูกด่าแปลว่ามันผู้ขี้ร้าย คนปึกก็แม่น คนขี้ร้ายน่ารังเกียจก็แม่น <laughs> ไผถูกว่านี่คือเจ็บปวดหลายเลยคันด่ากัน เลยมาเว้าสู่ฟังครับ ครับ ญ้อนมีผู้เฒ่าเพิ่นเว้าสู่ฟังนะครับ ว่าคำด่าที่เจ็บปวดท้องถิ่นเลาเป็นคำนี้เนาะครับ ไผถูกไปเที่ยวพู้นแล้วถูกเขาเว้าให้คำนี้ให้รู้ตัวเด้อว่าเขา เขาด่าเจ้าแรงเติบเด้อ คันผู้ใดไปเที่ยวเวียดนามนะครับ <laughs> เกิดได้ยินเขาว่าก๊อกนี่อย่าสู่คิดว่าเป็นก๊อกน้ำนะครับ <laughs> เขาด่าเจ้าของนะครับ มีเรื่องมาเว้าถึงคำด่าที่เจ็บปวดที่สุดของท้องถิ่นเวียดนามครับ